ครับก็ตรงนี้นะครับก็ให้เลขแม่นเหมือนกันเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ตรงนี้เป็นแต่ก่อนก็เป็นที่เรียกว่าสี่แยกต้นตาลที่เรารู้จักกันดีของอำเภอสังขะ หลังจากนั้นก็จะเป็น มีช้างพ่อแม่ลูกนะครับสามเชือกด้วยกันนะครับ เป็นสิ่งที่ชาวอำเภอสังขะและเคารพ นับถือชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ ผ้าไหมดีนะผ้าไหมงามนะครับ
ขอให้ทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับ สุนันตุพลโตเยเทวสังฆาตุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย สัพเพกาเมอันอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้ากามภพหกชั้นรูเปอยู่ในรูปพระพรหม16ชั้น สิริคิคารตเตตนอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยจันทลิเทวิมาเน ตนอยู่ในวิมานและอากาศที่เปตนอยู่ในขอบทวีปต่างๆอันมีอุดรกุลุทวีปเป็นต้น รัฐเถตนอยู่ในโขงเขตประเทศไทย ข้าเมตนอยู่ในหมู่บ้านตารุวนคหะเนตนอยู่ใน หมู่บ้านและไร่นาทุกแห่ง พรุ่มมาตนสถิตรักษาบนภาคพื้นแผ่นดินอันมีพระแม่ธรณีเป็นเจ้าสละสละวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ยักษ์คันทับเป็นราชาของยักษ์ คนท่านและพญานาคติท่านตาสันติเก กันได้ยินข่าผู้น้อยอัญเชิญแล้วจงเสด็จลงมา ลำดับต่อไป นะครับเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะครับเป็น เหล้านะครับ ก็ขออัญเชิญนะครับ พระครูประกรรมนะครับก็มา
เชิญ
รับเครื่องเซ่นไหว้
เชิญไหว้
นะครับวันนี้ลูกหลานก็ได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาสักการะบูชา
เชิญท่านนายกครับ
นะครับ
เชิญ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ประเพณีบ้านเราก็
นะครับก็จะเป็น
เขาเรียกว่าปฏิบัติกันมานานแล้วนะครับนานแล้วนะครับ
เชิญหัวหน้าส่วนราชการครับมาช่วย
คุณผู้ชมไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะปฏิบัติมาเป็นประเพณี
เชิญครับเชิญครับ
260 ปีมาแล้วนะครับ ที่ การ แสดงถึงความรำลึกนะครับนะพระคุณพญาสังขบดีศรีนครอาจารย์นะครับ ที่อำเภอสังขะเราเคารพนับถือนะครับ
เชิญครับเชิญ
เวลาเดินทางไปไหนเราก็จะยกมือไหว้ตลอดนะครับ
การไฟฟ้า ท่านนายอำเภอ
ดูด้านบนนะครับ วันนี้ก็จะแปลกมากเลย
แพรเชอคือโนกระนอง
แปลกมากนะครับ เวลาอากาศร้อนๆพระอาทิตย์ก็จะ
ทางภาษาเขมรเรา
แปลงเป็นอย่างอื่นแปลงเป็น
แพรเชอคือโนกระนอง
เมฆมาบังหมดเลยแล้วก็จะเป็นวงกลมเป็นพญานาคเป็นเลขด้วยนะครับ
ผมกำลังยังนั่งคิดอยู่นะครับว่า เอ๊ะเป็นไม้อะไรนะครับเป็นผลอะไรในที่สุดก็คือมะพร้าว
นี่อยู่สี่แยกไฟแดงนะครับนะ
ท่านลองสังเกตดูครับมีอยู่
สี่แยกไฟแดง
ลูกเดียว ชนิดเดียวนะครับที่มีน้ำอยู่ข้างในและน้ำที่บริสุทธิ์นั่นคือคนโบราณนะภูมิปัญญาเขาบอก
แยกไฟแดงอำเภอสังขะ ตอนนี้ก็เรียกอะไรแยกช้างไปแล้วมั้งนะครับเพราะมีช้าง
จับ
สามเชือกนะครับมีรูปช้างสามเชือกอยู่เนาะ
ปักคน เช่นนะครับ เชิญครับ
คุณผู้ชมงานประจำปีอำเภอสังขะนะครับ
สามดอกสามดอกเลยนะครับ
เริ่มตั้งแต่
มีทั้งผลไม้ถาดผลไม้มีทั้ง
แสดงสินค้าตั้งแต่วันที่ 1จนถึงวันที่8นะครับแล้วก็งานจริงๆก็จะเป็น
ถาดขนมหวาน
สู่ขวัญข้าวนะครับก็มีงานตั้งแต่ 6 7 8นะครับวันนี้เป็นวันที่ 7นะครับ
อาหาร ปลาไก่เนื้อหมูหัวหมูนะครับขนมนมเนย
วันที่ 7ก็จะมีรำ
โอ้มากมายนะครับอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ
บวงสรวงนะครับ พระคุณลำลึกนะพญาสังขบดีศรีนครอาจารย์นะครับเนาะ
อาหารที่ ช้างชอบนะครับก็มีด้วยนะครับก็คือ ต้นอ้อยนะครับท่านนายกต้นอ้อยครับ นะครับเชิญครับ เหลือหนึ่งดอกก็ปักหนึ่งดอกจะขอพรนะครับขอพร ให้พี่น้องชาวสังขะและลูกหลานของสังขะอยู่เย็นเป็นสุขให้พื้นที่ของอำเภอสังขะอยู่อย่างร่มเย็นประกอบการทำมาหากินนะครับก็ได้พญาช้างนะครับเป็นผู้ที่ บุกเบิกนะครับนำพาในการบุกเบิกขอให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในการประกอบอาชีพในการทำมาค้าขายให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับถ้าประกอบอาชีพการงานรับราชการก็ขอให้แต่มีความก้าวหน้า ก้าวหน้านะครับจากระดับต่ำ <laughs> ระดับล่างๆก็ไปอยู่ในระดับสูงๆทุกท่านนะครับ อย่างไรก็ตามไปย้ายไปอยู่ที่ใดก็ตามนะครับอย่าลืมสังขะ อย่าลืมพญาช้างเชียงข้าง
ไปอยู่ลองเลยต่ออีกกูไอ้น้องกู
เห็นไหมครับ อากาศไม่ต้องการโรคอาจารย์ ที่พวกเราลูกหลานชาวสังขะได้รับ มาเส้นมีทั้งคุณตาคุณยายนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีนะครับซึ่งจากการมาร่วม งานท่านอายุมากนะครับปีที่แล้วท่านมาไม่ได้ทราบว่าเสียชีวิต นะครับเสียชีวิต วันนี้ก็ไม่มาอีกหนึ่งท่านนะครับ คือนายเที่ยงยามดีนะครับสอบถามได้ว่าท่าน
จุดลอยจะได้เลยจุดลอยอมเลยตรงเลย
ไหม น้องเขา
จุดลอยจะตรงเลย
ผู้ใหญ่เที่ยงมาไม่ได้จะเสียข้างหนึ่งครับเดินไม่สะดวกนะครับท่านเดินไม่สะดวก ผู้ใหญ่เที่ยงเดินทางครับหน้าตาคล้ายกันจับผิดจับถูกเหมือนกันแล้วกัน
ลองสั่งอีกลอง
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเป็นการ
หมดหรือยังครับ
เซ่นไหว้นะครับเซ่นไหว้ ดวงวิญญาณนะครับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะช้างไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าควานช้างด้วยนะครับแล้วก็ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้นะครับดินแดนของอำเภอสังขะตรงนี้เองนะครับเป็นดินแดนของ พญาสังขบุรีศรีนครอาจารย์นะครับเป็นดินแดนที่เราเคารพและก็บูชา
นะคะจะกราบเรียนเชิญนะคะด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง
ครับตอนนี้ก็จะเป็นการ
เรียนเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เราตามไปเลยฮะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านนายอำเภอสังขะ ซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในวัน
วันนี้ก็จะขึ้น
โดยท่านนายอำเภอและภริยานะคะท่านคล้องช้างพ่อนะคะพลายทองใบ
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะคล้องช้างแม่ค่ะช้างพลายทองภูแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์ค่ะคล้องลูกช้าง
ครับ ก็จะ
น้องทองมีนะคะด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรืองแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเจริญรุ่งเรืองนะครับมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง
ใช่ค่ะ
นะครับยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ พี่น้องที่ประกอบสัมมาอาชีพนะครับอยู่ในท้องที่ของอำเภอสังขะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับในทุกๆด้านอาชีพก็จะมีความเจริญกำไรนะครับมีกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองต่อไป
ในช่วงเวลานี้ต้องขออนุญาตช่างภาพนะคะขออนุญาตช่างภาพนะคะให้ช่างดอกดาวเรืองนะคะชัดๆนะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีประธานในพิธีนะครับท่านย้ายนะครับได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอยู่ในอำเภอสังขะพิธีได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับความเจริญความรุ่งเรืองนะครับผมสังเกตหลายต่อหลายท่านที่เจ้าเมืองอำเภอสังขะ
ครับนี่อยู่ที
หรือในอำเภอสังขะฝ่ายปกครอง
่ ด้านช้างของอำเภอสังขะนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เชิญครับ
ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายภาพนะครับ
เชิญ ท่านสทเชิญครับเชิญ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
ตัวแทน
เรียนเชิญค่ะท่านรองปลัดค่ะเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านเลยนะคะหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน
นะครับเนื่องจากสังขารก็ดีนะครับเราต้องระมัดระวัง ในการโทรได้แล้ว ด้านนี้ยังว่างอยู่ครับยังว่างอยู่
ครับตัวนี้ก็ถ่ายภาพนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่บ้านเมือง
ท่านแพทย์
อำเภอสังขะนะครับมาร่วมเซ่นไหว้และก็ร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับเนาะในการบวงสรวงในครั้งนี้ในการเซ่นไหว้ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็
หลังตำบลยังมือนักข่าวด้วยแพทย์ ยิ้มดังๆนะครับ
ช้างคู่บ้านคู่เมืองอำเภอสังขะนะครับ ก็เราได้ถ่ายทำแล้วก็ตัวเลข
มีหลายกล้องนะครับหลายช่อง
นะครับก็อยาก จะให้คุณผู้ชมได้
จอมบ้างช่องสงำบ้าง
ฟัง ให้ฟังนะเลข แอดก็เลขที่จะให้ก็คือเลข260นะครับนะครบรอบ260นะครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากนะครับที่รับชม
ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ในขณะนี้นะครับ
ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่
และในช่วง
ได้ให้เกียรติมาร่วมงาน ในช่วงเช้านะครับเรียนจากนี้เรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอสังขะและภริยานะครับไป ที่หน้าศาลประกำช้างนะครับซึ่งอยู่ บริเวณลานพญาสังขบุรีนะครับ เรียนเชิญทุกท่านและผู้ร่วมงานนะครับได้เตรียมพร้อมที่ ศาลประกำช้าง ข้างลาน
ก็มีอ้อยด้วย
อนุสาวรีย์พญาสังขบุรีนะครับที่เป็น
จับต่ออ่ะ
ต่อกันครับ
สาธุสาธุเป็นสิริมงคลนะครับเซ่นไหว้นะครับเนาะตายายเด้ออ่ะให้เลข3ตัวเลย
เลขสามตัวตรงๆเด้อตายาย
ฮะ4 7 1 1โอ้โห
เต็ม
11กับ17แล้ว
17น่ะชัวร์
17ชัวร์นะฮะ17อยู่นี่
เนาะ
นะ
ไม่เห็น17
17ไหน
ไปดูต่อ
ไปดูต่อ
ไหนว่า598ตัวไหนเมื่อกี้เนี่ยนะ
หัวก็5ใช่ไหม
หัวก็5ไก่ก็9ปลาก็8เอ้า
598
598โอ้598โอ้
เสสังนะโมก่อน
เขาว่าหัว5ปลา8ไก่5 9
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเคครับคุณผู้ชม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เลขเขาเขียนนี่เนาะ11
เสสังมังคลา นิยาจา
นะครับเนาะ1171อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับเลขก็ประมาณนี้นะครับ
เสสังมาเด้อมาแล้ว
ขณะนี้ก็